กราบสวัสดีแฟนเพจที่น่าฮักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะปาทุกคนมาแป๋งนี่นะครับ แก๋งฮังเลสำหรับแจกจ่ายนะครับผมเนาะ ผมแป๋งไว้ตั้งแต่เก้าโมงแล้วสู <laughs> บ่เปื่อยมันฮู้ไปนะครับผมเนาะ โอเคนะครับ เราก็ไปเลือกซื้อหมูสามชั้นประมาณนี้เลยนะครับผม เราก็จะเอามาซอยนะครับ เป๋นบะลุ่มบะล่ามบะกุ้งบะก้ามจะอี้ประมาณนี้เลยเนอะสูเนอะ แล้วก็เอามาซอยเกิ่งนะครับ อันใหญ่ล้ำก็บ่ได้นะครับ น้อยล้ำก็บ่ได้ บ่ล้ำมาเหมาะแก๋งฮังเลนะครับ ประมาณนี้เลย โอ้ยยะยะ <laughs> นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับเนาะ แล้วเราก็จะมาตำน้ำพริกก่อนนะครับ กู้เตื้อผมแป๋งแก๋งฮังเล ผมใจ๊น้ำพริกสำเร็จสลวดนะครับ วันนี้ผมจะมาตำน้ำพริกหื้อผ่อนะครับ ก็จะมีพริกแห้งนะครับ ตำไปเลยนะครับ ตำจนกว่ามันจะเหลียก นี่พริกแห้งแก่นน้อยนะสูเนาะ แล้วก็จะเป๋นหอมขาวนะครับ ตำหื้อมันเหลียกเลย แล้วก็จะเป๋นข่านะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ถ้าเฮายิ่งแก๋งนัก เฮาก็จะต้องตำนักหน่อยนะสูเนาะ แล้วก็จะเป๋นจะไคร้นะครับ ตำมันเหลียกๆ นะครับ มันจะบ่ยากตัดเนี้ยนะครับเนาะ นี่เป๋นพริกแก่นใหญ่แจ้น้ำไว้ มันบ่เผ็ดนะครับ แต่ว่ามันจะได้สีนะสูเนาะ แล้วก็จะเป๋นหอมแดงนะครับ ตำจนกว่ามันจะเหลียกนะครับ แก๋งฮังเลนี่ขอหื้อพริกแก๋งมันเหลียกๆ นั่นนะสูเนอะนะครับ แล้วก็จะเป๋นกะปินะครับ ตำไปเลยนะครับ แค่นี้ก็เป๋นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้ำ น้ำพริกแก๋งฮังเลประมาณนี้เลยนะครับ <laughs> สีดูดีเฮ้ยสูเนอะ <laughs> นะครับ เฮาก็จะแห่จิ๊นจากกะละมังน้อยมาสู่กะละมังใหญ่นะครับผม แล้วเฮาก็จะเอาพริกแก๋งตี้เฮาตำไว้ตะกี้นะครับ เอาโมะลงไปนะครับ แล้วก็จะใส่ผงฮังเลตราทะเลสีดำนะครับ ทะเลสีดำนะ <laughs> ฮ้องต่อแหละสูนะครับ <laughs> ใส่ไปเลยนะครับ หนึ่งถุงเนาะ แล้วก็ใส่น้ำล้างน้องคำเบิ้งนะครับ ใส่หื้อมันลำตะเนี่ยสูเนาะ แล้วเฮาก็จะขยำขยำนะครับผม ผมเซาะหาถุงมือบ่ปะนะครับ แม่เอาไปไว้ในบ่ฮู้นะครับผม ก็เลยเอาถุงแส้วก็ได้นะครับเนาะ ง่ายดีนะครับ เฮาก็ขยำหื้อมันเข้าเนื้อกั๋นนะครับ แล้วก็ละไว้ประมาณสักสองชั่วโมงนะสูเนอะ นะครับ ถ้าหื้อมันลำก็ละไว้เมินๆนั่นก็ได้ สักเดือน <laughs> นะครับ ต่อไปเฮาก็จะอัญเจิญเกี๊ยะนะครับ มาดังไฟนะสูเนาะ ดังเป๋นตุ๊กเป๋นยากนะครับ ผมว่าไม่ติดนะสูเนาะ แล้วเฮาก็อัญเจิญนี่เลยนะครับ บ่ใจ้หม้อขางนะสู มันคือหม้อขางนะครับ อันบ้าอันแง่ว <laughs> นะครับผมเนาะ โอเคนะครับผมเนาะ แล้วเฮาก็ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เอาหมูตี้เฮาเตรียมไว้ตะกี้นะครับ ตี้เฮาละไว้ประมาณสองชั่วโมงตะกี้นะครับ เอาลงไปใส่หม้อขางเลยนะสูนะ แล้วก็ผัด ผัด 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 ผัดนะครับ ผัดหื้อหมูมันปิ้นความปิ้นหงายลงมานะสูเนาะ ถ้ามันเริ่มรวนได้ตี้แล้วนะครับ เฮาก็จะเติมน้ำลงไปเลยนะครับ หนึ่งหม้อนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็โกน โกน โกนนะครับ แล้วก็ละมันไว้นะ บ่ต้องไปสนใจ๋มันนะครับสูเนาะ นะครับ มันมาผ่อถ่านนะสูเนอะ อันนี้ตึงเมิน เพราะงั้นในระหว่างตี้เฮาถ้านะครับ เฮาก็จะมาเตรียมน้ำมะขามเปี๊ยะนะครับ แล้วก็ใส่น้ำอุ่นลงไปนะครับ ละไว้เลย แล้วก็จะมีขิงนะครับ อันนี้จะเป๋นขิงแก่นะสูเนอะ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่นักๆ ซ้ำลำนะสูนะครับ ซอยเป๋นเส้นๆ ประมาณนี้เลย เอ๊ะค่ะ เป๋นเส้นน้องบ่มัก น้องใส่ตึงแก่นได้ก่อค่ะ เอา เอาสูว่านะครับ อันนี้เป๋นน้ำอ้อยนะครับ ใผบ่มีน้ำอ้อยก็จะใจ๊เป๋นน้ำตาลปี๊บก็ได้นะสูเนอะ เอาใส่ถุงแล้วก็บุบนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีขิงแก่นะครับ หอมดองเนาะ ถั่วดิน แล้วก็น้ำอ้อยนะครับ ฮะ เฮาก็มาจ่ายพร้อมกั๋นแล้วว่ามันได้หรือยังนะครับ มันยังบ่เปื่อยเตื้อนะสูนะนะครับ หน้าต๋ามันก็ประมาณนี้ เฮาก็เอาตี้เฮาเตรียมไว้ตะกี้นะครับ บ่ต้องมีก๋านแยกนะครับ แหะลงไปเลยครับ ตึงหมดแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวมันจะไปรวมกันในหม้อคนเดียวเจื้อข้านะครับผมเนาะโอเคนะครับถ้าเราใส่ลงไปเรียบร้อยเราก็จะโกนโกนโกนให้มันเข้ากันนะครับผมเนาะถ้ามันเริ่มเข้ากันเซตนะครับไปเติมน้ำปลานะครับหรือว่าไข่บะมักน้ำปลามันข้าวก็ใส่เกลือก็ได้นะครับเนาะแล้วแต่นะครับเนาะแล้วก็จะเป็นผงปรุงรสแต่ลุงแดงเกี๊ยวเมี่ยงนี่หน่อยนะครับใส่แล้วก็ให้มันเข้ากันนะครับเขาทำมาดึงแหมืนมาต้องห่วงนะครับเนาะเขาไอ้ซูนลัวเข้าไปนะครับโอ้ย <coughs> สมัครนะครับผมเนาะโอเคเขาก็ลองโกนโกนโกนเพราะว่ามันเริ่มเปื่อยหรือยังนะครับสรุปว่ามันก็ยังแบบเปื่อยตอนนั้นสุดเนาะเขาไอ้ซูนลัวขึ้นไปติ๊กๆเลยนะครับประมาณสักสามชั่วโมงนะครับผมเนาะก็ค่อยใจไฟอ่อนๆนะครับเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆแกงฮังเลนี่ถ้าขายบะหมี่เวลาต้องไปเงี่ยมันนะครับผมเนาะเติมน้ำแล้วเดี๋ยวเราหาฝามันไว้ก่อนนะครับเนอะไอ้ค่ะไอ้ยังบ่ใจสารพัดวิธีที่ไอ้บอกค่ะน้ำแข็งน้ำเขิงบอกก็ต้งบอกก็เตดไอ้ยังบ่ใจค่ะนะคะ ผมบอกเลยนะครับแกงฮังเลนี่นะ <laughs> จิตใจมันนะครับมันอยู่ที่การเคี่ยวเมินนะครับนะมันบ่ใช่หมายความว่าเฮ้ยเราต้องฟังมันเปื่อยนะครับสุดเนาะโอเคนะครับเปิดฝามานะครับเราก็ใส่ซีอิ๊วดำนิดหน่อยนะครับผมเพื่อสีมันออกดำๆนั่นนะสุดเนอะบ้านสีใบแดงปึ้งลึงนะสุดนะโอ้เขาก็กลมเลยเลยหอมนะสูหอมไปสามบ้านแปดบ้านสนะแกงมนูนข้างบ้านแน่นอนนะครับผมเนาะ <laughs> หน้าตามันก็จะประมาณนี้เลยนะครับสูเอ้ยน่ากินขนาดสูเปื่อยแน่นอนแต่แตะนะครับมันเนาะถ้ามันสุกแล้วก็จะแห่ใส่หม้อนะสูพอนะ <laughs> ลืมน้ำลายดังบึกเอาเบย <laughs> มาเขาก็อย่ามาจัดใส่หม้อเออจัดหม้อจัดใส่ถ้วยนะครับผมเนาะตักใส่ไปเลยนะครับผมมักกินหมกไอ้ไส้กินก็จีนนะมันมาน้อยเดียวเปาะนะครับเอามาเป็นพิธีกับปอแล้วนะสุเนาะแล้วก็ตักน้ำราดลงไปนะครับโรยหน้าด้วยขิงนะจ๊ะแล้วก็นี่เลยนะครับจะเป็นอันถั่วดินนะครับผมเนาะมาถึงเวลาสมควรนะครับ everybody ยอกนะครับผมค่ะอย่างคือสนะเลิศสนะต่ำมนุนแน่นอนนะครับผมผมบอกเลย <laughs> โอเคนะครับผมเด้อคือขนาดสูลองพอเด้อ